ได้เวลาความบันเทิงกับเที่ยงบันเทิงสดแล้วนะครับ วันนี้นิวหนวดและพี่ปุ้มเปรมสุดามาแล้วนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าข่าวแรกของเราวันนี้ครับผม เมื่อวานนี้แฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี โอ้โหฮือฮาแล้วตื่นตาตื่นใจกันมากนะฮะ
อื ม
กับการปรับผังครั้งใหญ่ของช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นการปรับผังแบบ
ค่ะ
PREMIUM
เออ
ในช่วงเวลา PRIMETIME ครับคุณผู้ชมโอ้โห ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะฮะสี่วันรวดของเรานะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับจะพบกับละครฟอร์มใหญ่ เปิดมาเป็นละครฟอร์มแรกนะครับเป็นละครที่ต้องบอกว่าเป็นละครโรแมนติกแห่งปีเลย
อืม ค่ะ
สำหรับลมพัดผ่านดาวครับและช่วงเวลาต่อเนื่องกันเลยนะฮะสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับเอาใจคอซีรีส์เกาหลีกับ Ghost Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนพูดถึงละครเรื่องแรกก่อนนะฮะลมพัดผ่านดาวสองทุ่มครึ่งมาแน่นอนนะครับเปิดตัวมาพร้อมกับ teaser เลยนี่สาม teaser จุกๆครับสายลมดวงดาวและความรักนะครับพี่อ้ำแน่นอนยืนหนึ่งิ
อื้อฮือ ดูส
มาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ
นะฮะแล้วก็กลับมาพบกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะฮะคู่จิ้นในตำนานจากละครเรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดีชอบมากตั้งแต่วัน fitting แล้วนะเขาเจอกันเขาเรียกจริงใจแสนดีทักทายกันตลอดเวลานะฮะแล้วเรื่องนี้นะฮะยังมีพระเอกเข้มหัสวีอีกด้วยเป็นพระเอกสุดฮอตของช่อง
ค่ะ เออ
เจ็ด เอช ดี ของเรานะครับแน่นอนว่าแฟนๆเนี่ยรอคอยละครเรื่องนี้มานานมากแล้วเดี๋ยวจะได้ดูแล้วนะฮะสำหรับเคมีเคใจของสามคนนี้มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงบ้างานหนึ่งคนนะฮะที่ต้องการตามหารักแท้โอ้โหสุดท้ายเธอจะเลือกใครเลือกไม่ได้จริงๆเนาะพี่ปุ้มเนาะ
อืม ค่ะ เลือกยากเลยอะ
อ่ะไปฟังพี่อ้ำกันหน่อยฮะ
เอ่อสำหรับผมก็ทุกอย่าง happy ดีนะครับ ก็เหมือนกับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเราเตรียมงานมานานพอสมควร แล้วก็วันนี้เหมือนกับ ปลดล็อกอะฮะนี่กลับมาเจอพัชราภา
ใช่ค่ะ เราก็เปลี่ยนกันไปไม่มาก
โอ้โห ของติ๊กก็เปลี่ยนเยอะแต่พัชราภานี่ยังแบบใสกิ้งเหมือนเดิมเลยอะ
ไม่เปลี่ยนค่ะพี่ติ๊กเขาก็เป็นแวมไพร์อยู่
โอ้ยไม่หรอกครับอ๋อเออมีบางอย่างที่เปลี่ยนคือใจเขาเปลี่ยนไปแล้ว นี่
นางสาวยังจริงใจอยู่นะคะ
อ๋อ กระนายแสนดีนะฮะ
ยังเป็นนางสาวอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ
นางสาวจริงใจ
ก็ยังคงเกร็งและก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ ยังไม่หายครับ ครับ สู่ขีดไปแล้วครับ หลายรอบฮะ
จริงๆก็กะว่าจะแกล้งเขามาถึงก็จะทำหน้านิ่งๆหน่อยเนาะ
อ่าฮะ
แต่มัน
ก็ไม่เห็นนิ่งนะผมเห็นถ่ายรูปเขาก็ดูแบบโอ้โห
ก็ใช่ไงเผลอพูดเล่นไปก่อนแล้วก็รู้สึกโอ๊ยตายแล้วอยากจะแกล้งเพราะพี่ดิ่งปากให้แกล้งไว้ไว้ไงแล้วก็แบบ
ติ๊กก็เอ๊ะ ติ๊กก็เอะดูว่าแบบติ๊กดูพัชราภาอินมากเลยอะ
อืมใช่ไหม
ดูแบบพอเวลาอยู่กับหนุ่มๆอะนะ
ก็หนุ่มๆมะ
พออยู่กับติ๊กรู้สึกก็แบบ ดูห่างๆ <laughs> พออยู่กับเข้มดูแบบใกล้ชิดมากเลย
ดูสิแค่สัมภาษณ์ยังสนุกขนาดนี้
น่ารักอ่ะ แล้วดูดิ fitting นี่คือแบบ
ครับ
หน้าผมเสื้อผ้าไฟแสงนักแสดงคือไม่ไหวแล้วอยากด
โอ้โห คือเรื่องนี้เป็นละครที่พี่ติ๊กเป็นผู้จัดด้วยแล้วพี่ติ๊กไม่ยอมเลยนะคือเขาลงทุนมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมภาพที่ออกมาสวยมากในทุกฉาก
ู ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีภาษาพี่ติ๊กที่โอ้โหทำให้เบื้องหลังมันสนุกสนานเริ่มนะครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งสองทุ่มครึ่งหกกันยายนนี้ครับ